ขี่เรือออกหาเกาะไหม เฮ้ยเจอคนดัง แจ็คสเปโร่เฮ้ย พวกนายเป็นใครวะ คนดังเฮ้ยนั่นมันลูฟี่ นั่นมันลูฟี่
เฮ้ยผลปีศาจ
เฮ้ยเอ้าลูฟี่ว่ายน้ำไม่เป็นนี่
เฮ้ย ลืมว่ายน้ำไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย ลูฟี่เอ้า ไปแล้วเหลือแต่บวกเฮ้ยนั่นมันอควาแมนว้าว เฮ้ย เจ้า
ทางไปโพไซดอนไปทางไหน โพไซดอนไปทางไหน
เฮ้ยนี่มันวันเรื่องที่นี่เลยพาไปมานี่ มากับเด็กเอ็น พาไปมานี่มากับเด็กเอ็น
เงือกน้อยของข้า เจ้าอย่าไปบอกแม่นางผีเสื้อสมุทรนะว่าข้าอยู่กับนางเงือกไม่งั้นข้าจะฆ่าเจ้า เงือกน้อย มีคน
ไปไกลๆเลยไป
ไป
เราจะรักกัน